อ้าย การปวดแข้ว เฮ้ย การปวดแข้วเนี่ยมันปวดโดนบ่
ปวดแข้วใด
นี่จัดฟันมานี่
อ๋อ ที่ตัวไปจัดฟันมาหรือบ่น้อง
แม่น มันปวดโดนบ่
ตอนนี้ตัวทันเซาปวดบ่
แม่น ใกล้แล้ว ใกล้แล้วเนาะ
ชัด บ่
อีกโดนปานใดนี่
เอ้า บอกก็บอกเถอะ
เออ
ประมาณ 4 ปี
4 ปีก็หาย
ปวด
ปวดตลอด 4 ปี
แม่น 4 ปี 4 ปียาว
โอ้
เอ้า
แล้ว
บอกก็บอกเถอะ บอกก็บอกเถอะ บอกแล้วนี่
บอก ไอ้ตะเคี้ยวมันจิลงมาโดนปานใด
ใจดูตัวยิงดู
นี่
ไอ้ดู
นี่
โอ้ จบแล้วครับ
จบแล้ว คือแบบจะอีกสักครู่ก็เข้าที่เข้าทาง
บ่ เขี้ยวที่เขาเนี่ยนะ เบิ่ง เบิ่ง เนี่ย มันเป็นเหล็กงอขึ้นนั่นบ่ อีกประมาณ 3 มื้อ เขี้ยวตัวมันสิหลุดออกทันทีเลย
<laughs>
นี่ มันเกี่ยวเห็นปะ เห็นปะ
เออ
นี่
โอ้ พระพุทธรูป
บอกก็บอกเถอะวะเนาะ
บอกก็บอกแล้วเนาะ
แม่น
ขอถามถึงคนคักว่ะ อ้ายเอ้ย